โอเคครับ สวัสดีครับ ทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นแมปที่เราต้องเป็นซิกม่า 1 วันกัน ใช่ วันนี้เราจะมาเป็นซิกม่ากัน โอเค เอาล่ะ ไม่มีทาง ฉันจะหลับไปอีกเลย ตอนนี้ ก็บอกแปลมั่ว พอดีเน็ตกากนิดนึงนะ เอ้ย นี่ไง ฉันคิดว่าฉันควรเตรียมพร้อมดีกว่า โอเค โอเค กลับมาแล้ว เมื่อกี้ปิดเสียงเกมนิดนึง โอเค <coughs> คุณเพิ่งตื่นขึ้นมา ไปที่ห้องน้ำและเตรียมพร้อม โอเค สงสัยต้องไปขี้ อะไรเนี่ย ก๊อกเหรอ ก๊อกหลุดเหรอ เฮ้ หรือกล้องวะ มันเหมือนกล้องอะ อันนี้ก็ไม่ what the fuck อันนี้ไม่อยู่ในโถส้วม โอเค ช่างเถอะ น้ำผลไม้ ฮะ เดี๋ยว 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 นี่เหรอ น้ำผลไม้มึง อ้าวโห อาจจะเป็นน้ำแอปเปิลเขียวก็ได้ ใครจะไปรู้ อาจจะเป็น ใช่ ทำไมใครถึงทิ้งน้ำองุ่น ฮะ เมื่อกี้มึงเรียกว่าน้ำองุ่นเหรอ ฮะ เดี๋ยว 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 น้ำองุ่นทำไมเป็นสีเขียววะ โอเค องุ่นเขียวก็ได้มั้ง แต่เดี๋ยวถ้ามันแวนเป็นสีเขียวเลยวะ ฉันคิดว่ามันยังดี What the fuck นี่องุ่น มันยังดียังไงวะ ของแปลกอยู่ในห้องน้ำ ถ้าเป็นพวกองุ่นมันก็น่าจะต้องอยู่ในห้องครัวป่ะ มันก็อยู่ในตู้เย็นนะ บางอย่างรู้สึกไม่สบาย มองในกระจก อะไร มีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ อะไร Wait, what? Stop. What the fuck? Oh my god. Oh shit. กระจกก็แตกเลย กระจกระเบิด ปิดไว้ดีกว่า ไหนดูหน่อย ห้องแต่ละห้องเป็นอะไรบ้าง อันนี้ห้องน้ำปิดไว้ นี่อะไร ห้องอะไร อ๋อ โรงจอดรถ อันนี้ ยาย ย่า เย ช่างเถอะ ประตู โอ้ ใครเนี่ย โอเค ช่างเขาเถอะ ไปคุยกับคุณปู่กัน นี่ไง คุณปู่ คุณปู่มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นกับฉัน และกระจกดูเหมือนจะระเบิดออกมาจากที่ไม่มีเลย เออ สวัสดีน้องชาย เอ้า มึงพี่ชายกูเหรอ สรุปมึงคือคุณปู่หรือพี่ชาย โอเค กูขอเรียกมึงว่าพี่ชายแล้วกัน ดูเหมือนว่าคุณจะสะดุ้งกับสูตรการโจมตีของฉัน มึงทำเหี้ยไหม นั่นเด็กใช่ไหมนั่น Skibidi dom dom yes yes เดี๋ยวก่อนนะ นั่นคืออะไร แล้วมันคืออะไร โอเค ช่างเถอะ skip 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 ขากรรไกรใช่ไหม อะไรอะ เมื่อกี้เห็นเหมือนขากรรไกร ได้ไงวะ ขากรรไกรของคุณมีความคมหนึ่ง โอเค พวกนี้เราจะไม่อ่าน อู้ มึงทำได้ไงวะ This is Spider-Man. Oh my god. ยิงทีวี ยิงทีวี Oh my god. Oh my. Oh shit. ปุ้ง ทีวีระเบิดเลยอ่ะ คุยกับพี่ชาย ถึงแม้มันเรียกว่าคุณปู่ก็ได้ คุณปู่อีกแล้วเหรอ ช่างมันเถอะ skip ไหนดูหน่อยขากรรไกรตอนนี้ ขากรรไกรสองเองเหรอ ความคง มันยังหยุดไม่ได้อีก Oh my god. ครอบครองทุกหน้าต่าง ทุกหน้าต่าง เมื่อกี้เห็นในห้องคุณปู่นี่ อย่าบอกนะว่า OMG.
Bye bye.
Shit. แล้วอีกอันนึงอยู่ไหนวะ อีกอันนึง อีกอันนึง ห้องน้ำยิงไปแล้ว ครอบครองหมดแล้ว อันนี้ก็ไปแล้วสอง ห้องคุณปู่เหรอ โอ้ นี่ไง โอเค ครบเก้า แล้วก็คุย ขากรรไกร ไหนดูหน่อย เพิ่มมากี่อัน 11 นั่นไงว่าแล้ว โอเค ไป อะไร ใส่เตียงของคุณ แล้วทำไมกูต้องยิงเตียงที่นอนตัวเองด้วยวะ โอเคมา Oh my god นี่มันพลังโคตรเฟี้ยวเลย ระเบิด ตูม เพิ่มมาสอง Oh my god แล้วกูจะนอนไงเนี่ยคืนนี้ โอ้ shit โอเค skip skip เพิ่มมาสองก็แปลว่า 13 นั่นไง โอเค อย่างนั้นก็รู้อยู่ นำสวนออกไปข้างนอก สวน โอเค สวนเหรอ ข้างนอกก็แปลว่า นี่ไงสวน ไง ยิงเข้าไปเลย ฆ่าสวนทิ้ง Oh my god อะไรเนี่ย ได้บริจาคห้าของคุณ คืออะไรวะ โอ้ shit โอเค สวนสายสวนมันมีโมเดลเยอะเกิน ช่างคุยกับปู่คุยกับพี่ชายต่อ โอเค skip skip โอเค เป็น 17 แล้ว เมื่อกี้ไม่ได้ดูเพิ่มมาเท่าไหร่ อะไรอ่ะ อันหน้าบ้าน แล้วก็ตัวภาษาไทยอ่านออก รถหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่ ไอ้นู่นหรือเปล่านู่น ใช่แน่ น้ำมะนาว จริงด้วย ขอโทษสำหรับสิ่งนี้ Wait, what? น้ำมะนาวตึงๆ อะ ยิบ ชิบ พุ่ง โอ้โห ตัวแตก Oh my god เศษชิ้นส่วนนี่กูฆ่าคนแล้วเนี่ย โอ้ ไม่นะ กูรับไม่ได้ ไปดีกว่า <coughs> โอเค แล้วทำไมกูต้องยิงคนตายด้วย เฮ้ย อะไรนั่น เฮ้ย เดี๋ยว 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 คุณพี่ชายอย่าพึ่ง เฮ้ย เต็นท์ใช่ไหมนั่นน่ะ อะไรเนี่ย Go to sleep เหรอ ไม่อะ ยังไม่นอน ขโมยรถ นี่ไงรถพอดี ชึบ อย่าให้เนี่ย การขโมยของกู เรียกว่ากับแบกรถออกไปจากนอกบ้านซะอีก โอ้ shit แหลก แหลกชิบหาย ตอนนี้บ้านกูพังหมดละ โอ้ shit Oh my god ว้าว 87 แล้วเหรอ ทำไมมันขึ้นมาเยอะจัง ครอบครองทุกภาพด้วย ภาพนี่เลย ภาพแมวน้องแมวน่ารัก แมวกระรอกกระต่าย ห้องน้ำไม่มี ห้องน้ำนี้ บายบาย เหมือนว่าเห็นห้องของผู้ชายมาด้วยใช่ไหม ภาพไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ไม่น่าจะเกี่ยว โอเค ภาพหมา โอเค เพิ่มมาอีกหนึ่ง เอ้ย ติด แล้วก็ชายคนนี้ โอเค โอ้ย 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 ติด เออ นี่ไงห้องคุณปู่สควิดเวิร์ดด้วย โอ้ my god นั่นมันซิกมาสุดๆเลย ถ้าสควิดเวิร์ดคุณหาย โอ้ my god นี่ไงอีกสองท่าอุ๊ย อืม ตัวบ้าเลย เออ นี่ไงพังได้อีกลูกแล้ว เออหนึ่งลูกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเออ ระเบิด นี่ควรจะทำมัน ไหนดูหน่อยเพิ่มเป็น100เลยไหม ไม่เอ้ย อีกสี่ก็เป็น100แล้ว ระเบิดครัว ห้องครัวที่เอาไว้ทำอาหาร โอ้ my god ระเบิดไปเลยเหรอ โอ้โห ไม่นะ ห้องครัว ตุ้ย ตุ้มเลยไหม ยังเหรอ เออ ลืมไปในกลาง ห้องของคุณปู่ โทษด้วยนะปู่ ฉันต้องทำสิ่งนี้ เพิ่มมา150เลย คุยกับปู่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ my god จริงเหรอ <coughs> อุ้ย อันนี้ อันเหรอ ดื่มเข้าไปเลย เพื่อเพิ่มกลายเป็นซิกมา มีออร่าสุดเฟี้ยว ต้องทำอะไรเนี่ย เข้าร่วม หน้าบ้าน โอ้ ชิต อย่าบอกนะ พังบ้านตัวเองอะ เฮ้ย เอาจริงดิ โอ้โห โอ้ โอ้ พังรั้ว ความ อ่าฮะ ตอนนี้กูรู้สึกเทพเจ้าเลย ตอนนี้กูแบบซิกมาสุดๆอะ โอ้โห นี่มันแบบ Oh my god ทางลูกหลานแจ้ง ซิกมาตรงนี้ ฉันจะพังโลกนี้ อ่าฮะ จัดการเลย เอ้า โทรหา ประธานาธิบดี โห อะไรเนี่ย มีเบอร์ด้วย 409 0909 97 โอเค ใส่เข้าไปดิวะ น่ารอก่อน 409 09097 โอเค กดโทรดีวะ โอเค 09097 โทรแล้วเลยเลย 10 เออ โอ้นี่ไงโทรหาแล้ว อะไรอะเงียบทำไมอ่ะมีบอกนั่นกับซิกมาใส่ อะไรกันเนี่ย ใครจะเรียกความเป็นในเวลา ของวัน โอ้โห Oh my god เดี๋ยวก่อนคุณกำลังจะทำอะไร ก็แบบนี้ไง Oh my god อย่าบอกนะว่าระเบิดเลยอะ โอ้ shit Oh my god นี่มันแรงมาก ออกไปข้างนอกและโจมตีคน ต่างด้าวเพื่อให้พวกเขามาหาคุณ ออกไปข้างนอกเพื่อโจมตีคนต่างด้าวนี่เหรอ เอเลี่ยนนี่นะ โจมตีมาเลย โอ้โหพลังโคตรเท่เลย โอ้ my god นี่มันยิ่งกว่า god เลยอะโอ้ my god ดีเป็นเกลือแล้วโอ้ shit Oh my god โอ้เอ shit มาเรามาหาฉันมา Oh my god Oh my god โอ้ shit UFO ถึงกระตกเลยเหรอ ถ่ายภาพสักหน่อยไหม คุยกับมนุษย์ต่างดาว โอเค เออ เป็นปฏิเก เกิดปฏิเก Good ending โอ้ไป โอเค เดี๋ยว เล่นอีกครั้งคืออะไร เดี๋ยว คลิปหน้าค่อยเล่นกันแล้วกัน ตอนนี้มัน OP มากเกิน Oh my god.